ปูกระดาษอะไรให้มันเรียบร้อยเนาะการสเปรย์ไปโดนพื้นที่ที่เราไม่ต้องการให้มันโดน
และถ้าหากคุณอยากรู้ความลับนี้แล้วก็อย่าเปลี่ยนช่องไปไหน แล้วฉันจะบอกให้รู้ค่ะ
เอาละครับวันนี้มีแผ่น deck แผ่นใหม่มาอีกแล้วครับหลังจากต้องเสียดายตังค์กับ deck แผ่นแรกที่สั่งไปเห็นแก่ของถูกก็เลยได้ของห่วยมาครับอันนี้เลยสั่งไปใหม่ครับนี่
Surprise, motherfucker.
เป็นแผ่น deck สำหรับเซิร์ฟสเก็ตโดยตรงครับมันไม่ใช่ไม้อัดธรรมดาทั่วไปแบบ ไอ้ตัวนี้ครับเห็นไหมผิวไม้ก็ต่างกันละตัวนี้เป็นไม้อัดธรรมดาพอ เอาสว่านเจาะปุ๊บ แตกปั๊บไอ้ตัวนี้ เขาเจาะรูมาให้เรียบร้อยแต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเจาะเองมันจะแตกเหมือนตัวถูกหรือเปล่านะไม่แน่ใจแต่รูมันพอดีครับเขาเจาะมาให้เรียบร้อยครับ มีความโค้งมนครับนี่มี concave ลองเอาทาบกับของเดิมก็จะเห็นครับนี่เห็นไหมว่ามันโค้งเห็นไหมครับเป็นทรง Toledo เจ็ดสิบเจ็ด ของ Smooth Star ครับอยากลอง feeling ที่ใกล้เคียงของแท้มากที่สุดครับก็เลยต้องสั่งแบบนี้มาอีกรอบหนึ่งอันนี้แปดร้อยบาท <laughs> โคตรเซ็งเสียดายตังค์ชิบเป่ง เสียโง่แล้ว อันนี้สั่งอีกเจ้าหนึ่งมาราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทประมาณนี้ครับไม่พันเจ็ดกับพันเก้าลืมลืมราคาละเดี๋ยววันนี้เราจะมาพ่นกันลื่นครับคือเราจะไม่ติดกระดาษทรายเห็นไหมอันนี้ซื้อกันลื่นมาติดเองมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งครับแต่ว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่ค่อยสวยงามอันนี้อยากได้ลายไม้เดิมๆเคลียร์ๆอย่างนี้เลยครับก็เลยจะพ่นกันลื่นแล้วโรยทรายเอาครับอุปกรณ์ก็มีดังนี้ครับสเปรย์กันลื่นบอสนี่ครับ สีเคลียร์ราคา กระป๋องละแปดสิบเก้าบาทแล้วก็ทรายพ่นชิ้นงานครับหรือเขาเรียกว่าทรายซิลิกอนครับ เป็นความละเอียดเบอร์สี่ เจ็ดสิบบาทสั่งออนไลน์ได้หมดเลยอุปกรณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรก็ได้ครับที่ใช้ร่อนทรายแล้วมันออกมาสม่ำเสมอครับอันนี้ผมใช้เป็นกระป๋องแป้งเก่าครับกระป๋องแป้งเก่าที่ใช้แป้งหมดแล้วครับ ผมจะเททรายลงไปในนี้แล้วก็ค่อยๆค่อยๆเคาะโรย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 ลงไปมันจะได้แบบเสมอกันหรือใครมีกระป๋องไปเจาะรูก็ได้นะแต่ผมว่าใช้นี่มันน่าจะง่ายกว่า แล้วก็กรอกทรายลงไปใน กระป๋องแป้งครับ เนื้อทรายเบอร์สี่ค่อนข้างละเอียด ดูแล้วน่าจะน่าจะลอดรูฝานี้ได้ครับมันค่อนข้างละเอียดมาก กรอกลงไป ไม่เต็มฮะ ไม่เต็มครับประมาณสามร้อยกรัม หนึ่งถุงประมาณสามขีด พอใส่เข้าไปแล้วก็เวลาเราโรยมันจะได้ออกมา สม่ำเสมอกันที่สุดครับแล้วก็หลีรูให้มันเล็กๆก็เดี๋ยวเรามาลองกันเลยสำหรับคนที่ไม่อยากติดกิฟครับแม่ ก่อนจะพ่นสเปรย์นะครับ เราต้องทำความสะอาดในตัวแผ่น deck ก่อน เช็ดด้วยน้ำเปล่าแล้วก็เอาผ้าเช็ดให้มันแห้งครับ ถูคราบสกปรกออก แล้วก็จะเริ่มพ่นชั้นที่หนึ่งกันเลย รอบที่หนึ่งเราจะพ่นสเปรย์เคลือบเอาหนาๆครับ แต่ว่าไม่ต้องเยิ้มนะครับ แล้วก็ปูกระดาษอะไรให้มันเรียบร้อยเนาะ การสเปรย์ไปโดนพื้นที่ที่เราไม่ต้องการให้มันโดน เอาหนาๆเลยนะครับ พ่นหนาๆเลยแต่ว่าอย่าให้มันเยิ้มนะพ่นห่างๆหน่อยก็ได้ครับ มันจะได้ไม่เยิ้ม พ่นห่างสักประมาณฟุตหนึ่งประมาณนี้ครับพอพ่นหนาพอสมควรแล้วเราก็โรยทรายครับ โรยทรายให้ห่างจากชิ้นงานประมาณฟุตหนึ่งครับ ค่อยๆเคาะ เปิดให้มันเล็กๆอย่างนี้นะ อย่าให้มันไหลออกมาเยอะเกินไป นี่ครับ โรยประมาณฟุตหนึ่งครับ เห็นเกล็ดเล็กๆแล้วครับ เหมือนโรยแป้งครับ แล้วเราก็ลองตรวจดูชิ้นงานครับว่ามันโรยไปมีจุดไหนที่เรายังโรยไม่ถึงบ้าง แต่คร่าวๆก็ค่อนข้างที่จะเสมอกันนะ คร่าวๆที่มองดูก็ค่อนข้างสม่ำเสมอครับ มองจากแนวแนวนอนเห็นไหม เกล็ดขาวๆ เหมือนน้ำตาลไอซิ่งเลย ค่อนข้างสม่ำเสมอครับ ถ้าเราโรยสูง แล้วเราก็รอให้ตัวสเปรย์มันแห้ง ประมาณสักสิบนาทีครับ พอครบสิบนาทีแล้ว เราก็พ่นทับรอบที่สองครับ เหมือนเดิมครับ พ่นห่างๆสักประมาณฟุตหนึ่งแล้วเราก็ทิ้งไว้อีกสิบนาที แล้วก็มาพ่นเคลือบทับชั้นที่สามครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาพ่นรอบที่สาม ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายครับ หรือใครจะพ่นสี่รอบก็ได้นะ ไม่ว่ากันครับ ถ้าสเปรย์เหลือก็พ่นพ่นไปก็ได้ครับ แต่ผมพ่นแค่สามรอบก็พอละประมาณนี้ครับ
Seventy-five years later.
หลังจากพ่นทรายเสร็จไปแล้วก็เอาไปประกอบเล่นมาได้ประมาณสักสองอาทิตย์แล้วนะฮะก็ ประมาณนี้เลยครับ เนื้อทรายก็ยังอยู่นะ มันหลุดแหละแต่ว่ามันหลุดมันก็ยังมีตัวที่ยังติดอยู่ครับไม่หลุดไปทั้งหมดนะยังยังสามารถใช้งานได้อ่าดีอยู่ครับเกาะเท้าใช้ได้ แต่เกาะเท้าสู้ตัวกิฟที่เป็นกระดาษทรายได้ไหมก็ไม่ได้ครับหรือด้วยผมโรยทรายน้อยไปด้วยละมั้งครับก็มีส่วนเหมือนกันแต่ คือใช้งานได้จริงครับข้อเสียก็คืออย่างที่เห็นครับมันก็จะดูดซับความสกปรกเข้าไปได้แล้วมันเห็นเป็นรอยเปื้อนได้ชัดเจนกว่าตัวกิฟที่เป็นกระดาษทรายครับผม ประมาณนี้เกาะเท้าเหมือนเดิมมันเนี่ยสากๆ สรุปว่าเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ไม่อยากติดกิฟนะครับแล้วก็ไม่กลัวบอร์ดเปื้อนอย่างที่บอกครับมันเป็นสเปรย์พ่นกันลื่นก็เลยจะแบบดูดความสกปรกเข้าไปในตัวมันพอสมควรครับคร่าวๆก็โดยประมาณนะครับแม่สรุปว่ามันก็ใช้ได้อยู่ครับเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ไม่อยากติดกิฟนะครับแม่